ไม่ทำลูกไม่เล่นประตู เดินเดินเดินคุณชายเดินไม่เล่นประตูเดี๋ยวประตูหนีบมือ เดินไปข้างหน้านู่น แล้วก็ร้องอยากลงมา ประตูหนีบมือนะปิดไว้ก่อน ปิดไว้เลยดำไม่ออกมาหาแล้วหนีบไว้เลยดำไม่ออกมา ดำไม่ออกมาหาแล้ว ไม่ให้เล่น มาลูกไปเดินเล่นไปไม่เล่นประตูประตูมันหนีบมือ นู่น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 ใครมานู่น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 ใครมา เดินดีๆสิบอก เดินดีๆลูก จะไปหาแต่ประตูนะเนาะ เดี๋ยวก็หนีบมือเราคุณชาย เดี๋ยวแม่เนี่ยจะปิดหนีบซะเลยจะได้จำ มา ไปเดินสิจะมาเล่นประตูทำไมล่ะ ไม่เอาเดิน ไม่งั้นไม่นี่แล้วกลับ ไม่งั้นกลับ อ่ะ ไปพอแล้วลูกไป วายผีหลอก วายผีหลอก วายแมวเป้าแมวเป้า พี่แมวเป้ามาแล้วแมวเป้ามาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วแมวเป้าแมวเป้า แมวเป้ามาแมวเป้ามาเร็วเร็ว ออกมาเร็วแมวเป้ามาแล้ว ดำไปไหนนะดำไม่มาหาน้องไง ดำเบื่อขี้หน้าแล้ว มาเร็วไม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อยู่แน่ใช่ไหมบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายนะ อยู่กับดำใช่ไหม จะไปอยู่กับดำใช่ไหมบ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ